สวัสดีครับ กลับมาพบกับกระผมอีกแล้วเช่นเดิมและเช่นเคยเป็นประจำนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาให้ความรู้ เกี่ยวกับเหรียญชนิดราคา 10 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2560 ที่มีราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ 10,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2560 นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทุกเหรียญนะครับที่จะมีราคานะครับ มีบางแบบเท่านั้นที่จะมีราคานะครับ แต่จะเป็นแบบไหนอย่างไรก็ขอชมรายละเอียดภายในคลิปให้ละเอียดด้วยนะครับ ดูจนจบคลิปนะครับ จะได้มีความรู้ที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่นักสะสมนิยมหรือว่าต้องการนะครับเหรียญที่ผมจะให้ความรู้ต่อไปนี้นะครับ แต่ว่ามีจุดดูนะครับ ไม่ใช่ทุกเหรียญนะครับ ที่จะขายได้นะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญ10 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2560 นะครับ เป็นแบบที่เรายังสามารถได้พบเจออยู่ทุกวันนะครับ หรือหลายคนหลายท่านอาจจะมีอยู่ภายในบ้านนะครับถ้าแบบนี้นะครับ แบบที่พบเจอบ่อยอยู่นะครับ แบบหาง่ายนะครับ แบบนี้ แบบหาง่ายจะยังไม่มีราคานะครับ ถ้าแบบหาง่ายก็สังเกตง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นโลหะสองสีนะครับ จะมีรอยต่อระหว่างวงขอบเหรียญด้านนอกที่เป็นสีเงินนะครับ แล้วก็ด้านในที่เป็นสีทองเหลืองนะครับ แบบนี้ยังไม่มีราคานะครับ ยังไม่เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ ส่วนเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2560 ที่ผมได้บอกไปข้างต้นว่า มีราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ 10,000 บาทนั้นจะเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ เห็นไหมครับก็ชมตามภาพเลยนะครับ ดูที่ปีพศนะครับ ก็เป็นปีพศ 2560 นะครับ แต่ว่าเหรียญนี้จะมีความพิเศษนะครับ จะไม่มีรอยต่อของเหรียญนะครับ แล้วก็จะไม่ใช่เป็นโลหะสองสีแล้วนะครับ จะเป็นโลหะสีเงินล้วนทั้งเหรียญนะครับ และก็จะไม่มีรอยต่อของเหรียญนะครับ ก็ชมตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมเลยนะครับ ถ้าแบบนี้นักสะสมต้องการนะครับ เป็นเหรียญที่นิยมนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญแปลกนะครับ หายากนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ ถ้าสภาพงดงามใหม่สวยๆนั้น ราคาอาจจะสูงถึง 10,000 บาทต่อ1เหรียญเลยนะครับ แต่ถ้าสภาพหย่อนสวยลงมาราคาก็อาจจะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญด้วยนะครับ อาจจะเหลือ 2,000 3,800 4,000 6,000 5,000 ก็แล้วแต่สภาพความสวยของเหรียญนะครับ แล้วก็ผู้ซื้อและผู้ขายจะตกลงกันณเวลาที่ซื้อขายด้วยนะครับ